สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหานะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทุจริตในองค์กรอีกลักษณะหนึ่งที่เจอมานะฮะก็มี พนักงานนะฮะที่เคยทำงานร่วมกับเราก็คือเพื่อนของเราเนี่ยเคยทำงานร่วมกับเราแล้วก็อยู่ๆก็เราออกไปทำงานที่อื่นได้ประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วไปพบการทุจริตของบริษัทใหม่ของเขานะฮะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเผื่อเป็น แนวทางที่เจ้าของกิจการหรือพนักงานบัญชีก็จะใช้เป็นแนวทางในการตรวจสอบการทุจริตได้นะฮะเพราะว่าการทุจริตครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การทุจริตของพนักงานบัญชี แต่เป็นการทุจริตของพนักงานขายที่พนักงานบัญชีอย่างเราเนี่ย ไปพบมาอ่ะคุณช่วยเล่าหน่อยเป็นยังไงบ้างเรื่องราว
ค่ะก็มี บริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็ทำงานจนถึงวันเสาร์ แล้วก็คราวนี้ลูกค้าก็โทรมาตอนวันเสาร์เพราะ ส่วนใหญ่แล้ววันเสาร์เนี่ยพนักงานคนอื่นๆจะหยุดหมดยกเว้นบัญชี
เอาง่ายๆนะบริษัทนี้หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
วันเดียว
แล้ววันเสาร์เนี่ยเจ้าของบริษัทบอกว่าใครไม่มีงานก็ไม่ต้องมาทำวันเสาร์
ค่ะ
ซึ่งลักษณะของพนักงานบัญชีเนี่ยมักจะมีงานวันเสาร์ด้วย
ค่ะ
ก็เลยมีพนักงานบัญชีมาทำงานซึ่งคนอื่นหยุดหมด พนักงานบัญชีบริษัทนี้มี2คนก็เลยมาทำงาน แล้วพอมาทำงานแล้วเป็นไงค้นพบว่าอะไร
ลูกค้าก็โทรมาในวันเสาร์ที่พนักงานคนอื่นหยุดหมดพอดีนะคะแล้วก็พนักงานบัญชีก็เลยได้รับสายคุยตรงกับลูกค้านะคะลูกค้าก็โทรมาฟ้องว่าเนี่ยตามเงินกับบริษัทเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยนะคะยังไม่ได้รับเงินคืนจากทางบริษัทเลย
อ่า อืม
นะคะเขาก็พนักงานบัญชีได้ฟังดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไปตรวจสอบเอกสารมีการคืนเงินไหม
อืม
นะคะก็เลยไปตรวจสอบเอกสารแล้วก็พบว่ามีการคืนเงินตั้งแต่เดือนตุลาเรียบร้อยแล้ว
ที่กำลังยืนอยู่เนี่ยยืนอยู่ณเดือนธันวานะฮะแต่เรื่องราวของการจ่ายเงินที่บริษัทจ่ายเงินคืนเนี่ยคืนตั้งแต่ตุลาแล้วพนักงานบัญชีก็ดูเอกสารแล้วก็บอกว่าจ่ายเงินคืนตั้งแต่ตุลาแล้ว
ธันวาค่ะ คืนกัน อือฮึ ค่ะ ค่ะแล้วคราวนี้ลูกค้าบอกว่าอ๋อตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยได้รับเงินคืนจริง ได้รับเงินคืนแล้วและก็มีพนักงานฝ่ายขายเนี่ยโทรมาหาลูกค้านะคะแล้วก็บอกว่าเงินที่ลูกค้าได้รับคืนไปนั้นเนี่ยเป็นเงินที่ไม่ถูกต้องพนักงานบัญชีมีการคำนวณเงินคืนผิดพลาด
ก็อ้างความผิดของพนักงานบัญชีเพื่อให้ลูกค้าโอนเงินคืนเข้ามาที่บริษัท
ค่ะ ค่ะ
แล้วไง
ค่ะพอลูกค้าเขาก็โอนเงินมาคืนมาเนี่ยแต่คืนในนามของบัญชีส่วนตัวของพนักงานขายนะคะไม่ได้คืน
ซึ่งจริงๆถ้าเป็นระบบที่ดีต้องโอนเงินคืนในนามชื่อบริษัทแต่นี่ด้วยความสนิทสนมระหว่างลูกค้ากับพนักงานขายตรงนี้เพราะว่าเขาติดต่อธุรกิจกันมาประมาณ10
ค่ะ
ปีแล้วเขาก็เลยเห็นถึงความ สนิทสนมใกล้ชิดกันก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของพนักงานขาย
ค่ะโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของพนักงานขายนะคะแล้วพนักงานขายเนี่ยก็ไม่ได้คืนเงินตรงนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะก็เอาเงินตรงนี้ไปหมุนก่อนไปหมุนใช้ก่อนนะคะแล้วพอลูกค้าทวงมาก็ทวงกับพนักงานขายคนเดิมนี่แหละ
อืม ครับ
นะคะว่าเมื่อไหร่จะได้เงินคืนก็ ให้เหตุผลอื่นๆไปต่างๆนานาในการที่ไม่คืนเงิน
สรุปก็คือไม่ได้เงินคืน
ไม่ได้คืนเงินนะคะเขาก็เลยมีจำเป็นต้องโทรหาบริษัทในวันเสาร์
อืม
พอโทรมาแล้วเนี่ย พนักงานบัญชีเนี่ยก็เลยทราบเรื่องว่า เฮ้ยสงสัยแล้วว่าอย่างนี้มีการทุจริตกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
อืม
ก็เลยไปตรวจสอบกับรายอื่นๆด้วยเพราะว่าบริษัทไม่ได้คืนเงินให้กับลูกค้ารายนี้รายเดียว
คือบริษัทนี้เนี่ย มีลักษณะทางธุรกิจที่จะต้องคืนเงินให้กับลูกค้าเป็นหลักล้าน
ค่ะ
ซึ่งมีลูกค้าหลายรายมาก
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าแล้วลูกค้ารายอื่นๆแล้วได้เงินจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วถูกพนักงานขายคนนี้ แอบเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองไปโดยที่บริษัทไม่รู้
ใช่ค่ะ นะคะก็เลยไปตรวจกับรายอื่นอีกนะคะ
ไปตัวรายอื่น
พอไปตรวจกับรายอื่นเนี่ยก็พบว่า พนักงานขายคนนี้มีการมาโกหกฝ่ายบัญชี
อืม
มาโกหกฝ่ายบัญชีว่า ลูกค้าเนี่ยบางรายเนี่ยให้ตีเช็คเป็นเงินสดออกไป
ตีเช็คเงินสด
ตีเช็คเงินสดไม่ระบุชื่อผู้รับ
อ่า
ว่าคือใคร
ใครได้รับเช็คเอาเงินเข้าบัญชีได้เลย
ใช่ค่ะให้ตีเช็คเป็นเช็คเงินสดแล้วลูกค้าก็จะมารับ
อืม
นะคะ
แล้วพนักงานบัญชีทำให้อย่างนั้นไหม
ทำ
ทำไมต้องทำให้อ่ะ
ไม่มีระบบ
ระบบไม่ได้ถูกวางไว้นะ
ระบบไม่ได้ผูกวางไว้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดบริษัทมันที่มีระบบเนี่ยนะคะเขาจะห้ามตีเช็คเป็นเช็คเงินสดเด็ดขาดให้ตีในนามของบริษัท
อืม ครับ
หรือตัวผู้รับคนนั้นเลยมีตัวตนนะคะ
ตัวตน
ก็ตีเป็นเช็คเงินสดออกไปอีก
พนักงานบัญชีก็ตีเป็นเช็คเงินสดออกไปเป็นเพราะพนักงานฝ่ายขายนั้นเขาอยู่มานานเขาเก่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อยู่มานานค่ะอยู่มาหลายปีเป็น10 ปีสั่งก็ต้องทำและ
สั่งก็ต้องทำละ พนักงานบัญชีคนนี้เพิ่งเข้ามาไม่กี่เดือน
เพิ่งเข้ามา
ก็เลยต้องทำตามเขาแล้วไงต่อ
ใช่ค่ะพอทำตามก็เลยไปตรวจสอบอีกว่าที่ตัวเองตีเช็คเป็นเช็คเงินสดไปเนี่ยลูกค้าได้รับไหมถึงมือลูกค้าไหม
เช็คยังไง
อ่ะก็ไปดูเช็คเพราะว่าเขาจะถ่ายสำเนาเช็คแนบกับเอกสารลูกค้าว่าเป็นรายไหนนะคะก็เลยโทรไปหาจัดการโทรไปหาลูกค้ารายนั้นว่าได้รับเงินหรือเปล่า
อืมอืม ไอตัวเช็คเงินสดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะลูกค้าก็ไม่ได้รับ
อืม ไม่ได้รับ
แต่เช็คเนี้ยมันถูกขึ้นเงินไปแล้ว
ก็คือเอาเงินออกจากบัญชีของบริษัทไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็มาจากพนักงานขายคนนี้อีกอันนี้คือช่องทางของการทุจริต
อืม อืมอืม
อีก หลายๆทางอะนะคะ ของบริษัทที่ไม่มีการควบคุมภายในที่ดีหรือไม่มีการมาตรวจสอบระหว่างกัน
อืม
นะคะก็จะทำให้มีปัญหา
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร
แบบนี้
ผลพวงจากพนักงานบัญชีนะฮะที่มีความรู้ประสบการณ์ทางด้านบัญชีและการตรวจสอบเอกสารก็เลยเข้าไปแล้วก็ทำให้ได้มีการตรวจสอบการทุจริตของบริษัทนี้จริงๆซึ่งบริษัทนี้เนี่ยอาจจะถูกทุจริตมานานหลายปีก็ได้ต
ค่ะ อืม อืมั้
งแต่พนักงานบัญชีคนตั้งแต่พนักงานฝ่ายขายคนนี้อยู่เป็น10 ปีแล้วแต่เพิ่งมารู้เพราะพนักงานบัญชีที่เคยทำงานกับเราเนี่ย
อืม
<laughs> เข้าไปเกี่ยวข้อง
เพราะว่าพนักงานบัญชีคนนี้นะคะคือเคยทำงานกับ Yellow แล้วเชียวก็เคย
เออ
บอกเขาอยู่ตลอดเวลาว่าเวลาทำงานอยู่ต้องละเอียด
ต้องตรวจสอบยังไง
ต้องตรวจสอบยังไงต้องมีอะไรบ้างต้องแนบเอกสารยังไงถ้าไม่มีตรงนี้ต้องหามาต้องตามให้ได้
เออ แล้วมันเป็นความรู้ติดตัวไปพอไปถึงที่ไหนที่ไหนก็จะมันจะเอาความรู้ตรงนี้ออกมาปล่อยของเอง
คืออาจารย์ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าคนคนนี้เขาเคยทำให้พนักงานที่ออกนี่รายที่สองละ
อะไรที่สองแล้วเหรอ
รายที่สองเพราะรายแรกก็ทุจริตก็เขาตรวจเจออีก
อ๋อโอเค
<laughs>
ที่เราเคยเจอครั้งหนึ่งที่อาชีพพนักงานคนนี้เนี่ยเราก็ให้เขาไปเอาซอร์สลูกค้าของเราที่หนึ่ง
เคยอัดคลิปมาก่อนหน้า อ่าฮะ
ก็ไปตรวจพบการทุจริตอีกก็ตรงนั้นพนักงานบัญชีนั้นก็ถูกไล่ออกไปนะอันนี้รายที่สองแล้วนะ
ทุจริตอีก ใช่ค่ะ นี่รายที่สอง
คุณอย่าไปรู้เลยนะเขาเป็นใครแต่ว่าเขาเข้าไปที่บริษัทไหนเนี่ยหัวหน้าแก๊งตายนะ
<laughs> เจี๊ยบก็เลยมีการแซวเขาว่าคุณเข้าไปที่ไหนนี่คุณไปทำให้เขาโดนไล่ออกหมดเลยนี่หัวหน้าแก๊งนี่ตายหมดเลย
อันนี้น่ากลัวนะ
<laughs>
ก็เขามีความสามารถในการตรวจสอบการทุจริตได้
เขาไม่ได้ตั้งใจไปตรวจสอบทุจริตหรอกค่ะเขาก็ทำตามกระบวนการว่ามันจะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง
เออ คือ ไอ้กระบวนการทำบัญชีหรือไอ้ระบบบัญชีมันเป็นระบบที่วางไว้อย่างดีอยู่แล้วใคร่ที่ทำตามระบบหรือ
เออ ใช ทำตามที่บอกเนี่ยอา
มันก็จะเจออยู่แล้วอะไรที่มันเพี้ยนอะไรที่มันเพี้ยนก็คือมันทำผิดมันโกง
มันก็จะเจอ อา ยกตัวอย่างเช่นมีใบกำกับภาษีก็ต้องมีใบเสร็จรับเงิน
เออ
มีการส่งของมีการจ่ายเงินอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องเป็นระบบอย่างเงี้ย
เออ คือ ไอ้พวกระบบพวกนี้ไม่ใช่ว่า Yellow คิดเองนะมันถูกการคิดนักบัญชีทั่วไปที่ทำงานพวกนี้ก็รู้กันหมดอยู่แล้ว
ใช่ๆ
แค่เพียงว่าเจ้าของกิจการจะมีความใส่ใจกับระบบการควบคุมภายในที่ดีของตัวเองไหม
อา
เพราะว่าโดยคนทั่วไปมีสัญชาตญาณอยู่แล้วว่าถ้ามีโอกาสทุจริตหรือมีโอกาสได้ผลประโยชน์โดยที่ไม่ใครรู้เนี่ย
เออ
มีโอกาสทำสูง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันก็เลยมีเรื่องของการตรวจสอบภายในการควบคุมภายในเกิดขึ้น
อือฮึ
แล้วก็มีอาชีพนี้เกิดขึ้นมาเพื่อในการตรวจสอบภายในหรือควบคุมภายในใช่ไหมแต่ผู้ประกอบการบางที่ก็ไม่ได้ให้ความ
ค่ะ อา
สำคัญ
พอบริษัทนี้โดนพนักงานขายคนนี้ทุจริตใช่ไหมคะติดต่อมาเลยค่ะหา Yellow
แล้วเป็นไงต่อ อ๋อ <laughs> ติดต่อโล่เพื่อไปจ้างให้มาสอนและวางระบบด้วย
<chuckles> ติดต่อเพื่อ ให้ไปวางระบบ <laughs>
<laughs> เพราะเจอมาแล้วว่าโดนโกง
เพราะไม่รู้ว่าพนักงานขายคนอื่นทำแบบรายนี้อีกหรือเปล่า
อืมใช่ไหม
เพราะว่าไม่มีการตรวจสอบเลย
ก็ต้องเข้าใจผู้ประกอบการนะเพราะผู้ประกอบการบางทีก็ไม่รู้ไงก็ทำเงินหาเงินหน้าบ้านอย่างเดียวใช่ไหม
อืม อืม
แล้วคิดว่าเรื่องบัญชีเรื่องการเงินเกี่ยวกับพนักงานบัญชีไปอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่พนักงานบัญชีโกงนะฮะเห็นมีคนมาคอมเมนต์ผมในคลิปใน YouTube บอกว่าส่วนใหญ่ทำไมพนักงานบัญชีเป็นคนโกงจริงๆพนักงานบัญชีทุกคนไม่ได้โกง
ไม่
แต่ว่าไอ้คนที่ทำดีเราไม่ได้มาพูดไงเรามาพูดถึงเรื่องที่มันไม่ดีว่ามันเป็นอย่างนี้เพื่อแก้ไขดีก็ดีอยู่แล้วเราไม่ได้พูด
อา อา ค่ะ อืม
แต่วันนี้ไม่ใช่พนักงานบัญชีนะฮะวันนี้มันเป็นพนักงานขาย
พนักงานขาย ค่ะ
นะฮะก็จะมีตัวใหม่มาแล้ว <laughs> ตัวใหม่มาไม่ใช่แค่พนักงานบัญชีอย่างเดียวพนักงานบัญชีไม่ได้เลวร้ายกัน
<laughs> ทุกคน
ทุกคนไม่ได้คนส่วนใหญ่ดีหมด
อา
แค่เพียงว่าบางทีไปเจอเราก็มาเล่าให้ฟัง
อืม คือเราต้องมาเล่าให้ฟังเพื่อให้ทุกท่านได้ตระหนักแล้วก็ได้วางแผนเพื่อที่จะ ป้องกันไว้นะคะ
โอเคครับ
ค่ะ